เนาะ
ครับสวัสดีครับเอฟ
เหลือแต่เก้ากับสิบห้าแม่นบ่ครับ
ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่
ยี่สิบสามก็ออกไปแล้วเหลือแต่เก้ากับสิบห้านะครับ
ช่อง ทองใสพารวยนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาที่
เสาสิบหกต้นเนาะปู่เนาะ
สำนักปฏิบัติธรรม
ครับเสาสิบหกต้น
โนนสร้างไพรนะครับ ทางบ้าน
หกต้น
มันต้องไปว่าเอาแค่นั้นนะเอาแค่
ยางงาม นะครับ
ไปเด้อ
วันที่เดียวก่อนครับ
วันที่สามสิบ
ก่อนหวยออกสองวัน
อ่า
วันที่สามสิบ
ทุกงวดละก่อนหวย
อ่า
นะครับ
ออกสองวันมาเลย
สามสิบคันบอกว่าสามสิบกับสามสิบเอ็ดเขาต้องมาให้ได้ ในภายสองมือนี่เอา
เราบริมาแบบนี้มันคือมาหลายอยู่
เออ เออ
มันมาหลายอยู่
เบอร์คุณพ่อวิชัยก็หายแม่มันอยู่ในโทรศัพท์หายหมดแม่ปู่
มันมีแต่ไล่ออกมาอยู่
ครับ ไลน์ก็บ่มีหยังก็บ่มี
ไล่มา
อ่าเป็น
เอาอยู่นี่ได้บ่
อันใดก็ปู่
เพราะมันเอาอยู่นี่บ่ได้บ่
ได้อยู่ปู่เดี๋ยว
เอาไว้
เดี๋ยวสิเขียนเอาอยู่นี่ล่ะเดี๋ยวจักหน่อยค่อยเขียนกันอัน
มันมีแต่ไล่เอาไปเขียนเบอร์ไล่บ่
บ่ครับมันต้องมีเบอร์โทรค่อยสิเข้าไลน์ได้
บ่มีเลย
ครับมันบ่มีก็เดี๋ยวค่อยมาพ้อกัน
เออ
<laughs> พ้อกันอยู่กลางทางค่อยว่ากัน
อืม
พ่อวิชัยอืม มื้อนี้ก็ฝนตกฝนตกฝนลงดีแท้ๆก็เลย อ่าได้มีโอกาสเข้ามาถ่ายทำ ปู่เพิ่นกำลังสิยกศาลาขึ้นใหม่ศาลานี่ อ่าเฮาสิเฮ็ดสูงขนาดไหนปู่
เสามันนี่สี่เมตรห้าสิบ
อืม สี่เมตรครับ
ความกว้างสิบสามเมตร ความยาวสิบห้าเมตร
อ่า กว้าง กว้างสิบสามเมตรบ่ปู่
สิบสามเมตรยาวสิบห้า
สิบสามเมตรยาวสิบห้าเมตรเนาะอืม ความยาวของศาลา สิบห้าเมตร เอ่อมีอ่าเฮาสิเทพื้นเทหยังแล้วเฮาสิปูกระเบื้องบ่ปู่
เฮ็ดเรียบร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดอย่างเลย
ก็ เฮ็ดให้เบิดทุกอย่างเลยครับอืม
แมน เพื่อนตัวกระเบียงหมด
ปูกระเบื้องเฮ็ดหมดทุกอย่างเนาะครับเนาะคอยเฮ็ดไปเนาะปู่เนาะ
อืม พอเฮ็ด
แล้วแต่ศรัทธาทางญาติโยมเพิ่นครับ กว้างความยาว
เนี่ยเบ็ดเสียก็สิเวลาแล้วเรา กากาไว้ว่าสามล้านนี่อยู่บ่
โอ้คงโลเอ่ออยู่ประมาณสามล้าน
อืมเออ
สามล้าน ก็สิอยู่ประมาณนั้นเนาะปู่เนาะ
อืม
แต่ว่าก็จักสิน้อยสิหลายจักสิเกินสิขาดก็ยังบ่รู้เนาะ
อืม
อืมเราต้องท่าไปก่อนเบิ่งก่อนว่าสิมีหยังต่อเติมขึ้นบ่ อืม งบประมาณไว้ขนาดนั้นนะครับเนาะอืม ตั้งงบ อืม ครับ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาฝนตกครับมื้อนี้ฝนตกอืมมาแบบเอาความชุ่มเย็นมาฝากอ่าทางอิหยังก็ปู่นี่
สำนักปฏิบัติธรรมโนนสร้างไฟ
สังสำนัก
ปฏิบัติธรรม
ปฏิบัติธรรม
โนนสร้างไฟ
โนนสร้างไพร เออครับเด้อจำให้ดีๆเด้อครับเด้อสำนักปฏิบัติธรรมโนนสร้างไพร
แต่ก่อนเขาจะเอาชื่อของหลวงปู่ท่านมันวันวันบ่บ่ให้เอาออกปู่ท่านบ่บ่ให้ไปยุ่งเกี่ยวแล้ว
อ้อครับ ครับ โอ้บ่ให้ยุ่งเกี่ยวแล้ว
แต่ไปไปกราบไหว้เพิ่นได้อยู่ไปไปขอขอพรของเพิ่นได้แต่บ่ให้เอาออกออกออกของนี่ออก
ครับ ครับ อืมแต่แต่เราบ่ออกชื่อของเพิ่น
แม่
ครับ เพราะว่า ก็เลยเงียบหายไปหน่อยหน่อยหนึ่งแต่ว่าอ่า ก็บ่มีปัญหาเราก็ได้คือเก่าเพราะว่าอยู่ในนามของปู่สกลเพิ่นสิอ่า เฮ็ดเพิ่นสิอยากสร้างเนาะครับเนาะคือปู่ใหญ่เพิ่นอยากให้มาสร้างปู่เพิ่นก็รับปากว่าสิสร้างแล้วก็เลยเดี๋ยวนี้ก่อตั้งศาลาขึ้นนะครับเด้อ เริ่มหลังแรกหลังจากปั้นพระพุทธรูปเสร็จเนาะปู่เนาะ
แม่
อ่าปั้นพระพุทธรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็บัดนี้กำลังสิสร้างศาลาขึ้น โดยที่โดยที่ครั้งแรกนี่บ่ทันได้วางโครงการอิหยังแม่นบ่ปู่ เพียงแต่ปั้นขึ้นซื่อๆ
โอ้บ่ได้วางโครงการว่าจะเพิ่นมาบอกถึงจะมาธุดงค์มาปักกลดเพิ่นเด้
โอ้ครับๆอืม
ไม่ได้เขามาอยู่
อืม
เพิ่นมาปักกลดนะ
ครับ
เพิ่นมาขอนิมิตเพิ่นจะขึ้นนะ ขอตัวท่านนะ
ที่แรกคือได้ปั้นพระพุทธรูปขึ้นก่อนปู่
ที่แรกมันเป็นตามขั้นตอนเด้ที่แรกอันเฮ็ดศาลให้เพิ่นบ่ล่ะ
อาๆ
ศาลให้เพิ่นอยากได้พระพุทธรูปพระประธานนะ
ครับๆ
ประธานแล้วเพิ่นก็ถ้ามันได้ประธานเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็อยากได้ศาลานี่มันไม่ได้เป็นศาล้
โอ ครับๆ
อันนั้นก็อันนั้นมันก็สิจบเปลี่ยนไปเลยมันก็สิไปผู้ใดของสิร่วมมันเลยแต่ว่ามันเลยเป็นอภิ
ก็ โอ้ครับ ครับ
อิทธิฤทธิ์ขึ้นมาอีกหน่อยนะเพราะว่ามันอันนี้ขึ้นมาผู้เห็นเขาบอกว่าสร้าง
ครับๆ ครับๆอืม
เพราะว่ามัน โชคลาภที่ออกมาให้ญาติโยมมันบ่บ่แม่นผู้เฮ็ดเองมันมีแต่อันเทวดานะของของเทว้ดาเทวดาลงมา
โอ ครับเป็นเป็นทรัพย์ของเทวดาเนาะปู่เนาะ
แม่นมีแต่อันผู้ผู้แค่มีหน้าที่แค่หยอดหยอดน้ำตาเทียนให้แค่นั้น
ครับครับๆอืม
เทวดาเขาจะมาแต่งเองที่ว่ามันจะเอาลงขึ้นแรงๆนะ
ครับครับอืม
อ่า แต่แค่เขา ขอเขาไปลงมากเขาไปมาบอก
ครับ
มันกล่าวว่าบ่เสี่ยงกับมาตั้งแต่งวดห้าหนึ่งเจ็ดมาพุ่นเนาะ
ครับ
เออมันก็เท่าซุมื้อนี่
แม่นอยู่ครับ
มันบ่เสียกันหลายว่าไง มันก็พ่ออันนี้ดอก อะไรอันนี้ นี่อันไหนก็มาขอพรเพิ่น
อืม
ขอพรเพิ่น
ครับ
ผมปัดมึงหน่อยได้มาอยู่เด้ ของมันมันคือว่าเนาะมันมองมาเห็น
ครับแม่นครับครับ
แต่เฮาเสียรู้ตัวมันก็เป็นไปบ่ได้บ่ล่ะ
ครับ
ของมองมาเห็นเฮาก็ลบหลู่บ่ได้
แม่นครับอืม ครับ
นี่ก็ แม่เบิ่งแม่ไปนำแน่ ความจริงเพิ่นว่าบ่ ผู้บ่เคยเข้ามาก็ จากอันนี้เรียกกันไป จุดธูปจุดเทียน กราบเพิ่นสิขนหัวลุกพุ่นเด้
ครับ
นี่กำลังอันนี้เฮ็ดอันนี้กันเด้ เฮ็ดที่หม้องสถานที่เพิ่นกำลังก่ออิฐอยู่นั่น เฮ็ดกำแพง
หม้องอ้อมอ้อมต้นไผ่เลยบ่ปู่ อ้อมกอไผ่เลย
เออเฮ็ดเฮ็ดแม่น
อืม
เฮ็ดสถานที่ของเพิ่นว่า
ครับ
มื้อบุญข้าวสากหรือเขาเปอร์เซ็นต์สิฮอดนี่ พวกอันคือว่าพวกอัน เพิ่นละ
ครับครับ
ว่าไงเขาสิมาประชุมกันอยู่นี้
โอ้
อืม
มื้อบุญข้าวสากนี่
แม่น
เพิ่นสิมาชุมนุมกันอยู่นี่
ชุมนุมกันอยู่นี้เลยเลยให้เฮ็ดกั้นไว้ให้ที่สถานที่เขาเฮ็ดที่เพิ่น
ครับๆ อืม ครับๆๆ
มาเลยมาขอที่จากโยม
อืม
ของของเขามาล่ะ
ครับ
เขาก็บ่ขัดข้องหยังก็เลยได้เฮ็ดให้ไป
ครับ ๆ
เขาก็ว่าว่าได้ขอเขาก็ให้รถ
ครับ
ที่เขาโค้
อืม
เขาได้เฮ็ดออกมา เขาเพิ่นให้ให้แล้วก่อนบุญเขาสากบุญอันนี้เฮาสิฮอดนี่
ครับ
ให้แล้วก่อน
อืม ๆ ๆ
ให้มาเฮาต้องเขาก็ได้เฮ็ดให้เพิ่น
ครับ
ถึงเวลามันได้มันทัน
ครับ
มันเลยเป็นพื้นที่ให้มันก็แปลกอยู่อันว่าเฮ็ดอัน เฮ็ดพระพุทธรูปก็ได้ไปเฮ็ดอันตั้งศาลให้เพิ่นมันสิคู่กันมาเลย
ครับ ครับ
อันยกไปศาลาก็เพิ่นก็มาเฮ็ดอันนั้นเห็น
ๆเออ
มันคู่กันขึ้นมาเลย
ครับ ๆ
มันก็แปลกอย่างนี้ อันอันบ่เฮ็ดอันนี้แล้วเราก็บ่มาอันนี้
ครับ
อันนั้นเฮ็ดศาลาขึ้นมาแล้วก็มีคู่ออกขึ้นมาเลย มาบอก
เออ คือว่าปู่ ปู่คำพันนี่เพิ่นสิมาหาปู่อยู่ตลอดบ่ครับ
ก็ช่วงช่วงช่วงนี้แกก็ บ่บ่ใครอันนี้เด้บัดนี้ บ่ใครเพราะว่าเพิ่นบ่บ่มารบกวนคือเก่า
อืม อืม
อันบ่มีอีอีอีหลีหรอกอันอีหยังบ่เกิดขึ้นอีหลี
ครับ
อันนี้นะคนมาทำผิดอันนั้นอันนี้อันนี้เพิ่นจังมาบอกว่าอันนั้นอันนี้เด้อผิดนะ
ๆเออ ครับ
จังซั่นล่ะ เพิ่นเพิ่นสิบ่ออกมาคือเก่า ตอนเขาเข้ามาสิบ่อันเขามาผิดนี่อันผิดร้ายๆแรง
ครับ
เพิ่นสิมาบอกเอออันนั้นอันนี้เด้ออย่าทำเด้อนะเพิ่นบอก
อ๋อครับ
เพิ่นเพิ่นสิรู้รู้จัก
ๆอืม อือ ๆ ๆ ๆ
คือเขามาว่าหั่นก็ อันมาอันอิหยังว่าหั่นมันตัดไม้ตัดไหลว่าหั่นตัดต้นยูคาหลายๆนั่นบ่
เออ ๆ
เอ่อเขาเพิ่นก็ดับเครื่องดับหยังให้
เออ
บ่บ่ให้ตัดให้เคียงแตกเคียงหยังน่ะ
เออ ครับ
เออ
อืม
เพิ่นก็มาบอกว่า กูดับเครื่องแล้วสองสามเที่ยมันก็บ่ฟังบ่ฟังกูว่าซั่น
เออ
ให้มื้ออื่นตัดมื้อสุดท้ายพอ
เออ
ตัดต่อไปตัดอีกบ่ได้แล้ว
เออ โอ้ ที่เรา ที่เราขยายอันนี้ออกน่ะ
แม่นแม่นเพราะว่า
อืม
เพิ่นให้แค่สองมื้อมันแล้วนะตัดไม้นะมันบ่แล้วบัดสามมื้อตัดอีก
ครับๆอืม เออ
มันเลย เครื่องก็เลยพังเลยบัด
โอ้ อืม ครับ
ตัดไม้เพิ่นว่าเพิ่นหนวกหูเพิ่น
อ
ไปืเอา
ม
เคียงเพิ่นพังเอาเคียงใหม่มาอีก
อา
คนอื่นเคียงใหม่มาตัดอีกตัดได้บ่พอสองต้นบ่เคียงกันน้ำน้ำมันใส่เขาก็รับบ่ได้กลับคืนอีก
อา เออ อืม อืม
ผู้เจ้าของเคียงก็จน เสียว่า ตัดอยู่หน้าก็เขาจนว่าไกลการตลาดมันบ่เป๋เลย
เออ <laughs>
มันก็เป็นแบบนี้เด้
เอออภินิหารเกิดขึ้นได้เนาะอืม
แม่น ของมันโอ้ปู่ก็ยอมรับอยู่
อืม ครับ เพิ่น เพิ่นสิให้เพิ่นสิบอกก็ อ่า เราก็มื้อวันที่สามสิบเด้อครับเด้อ อ่า พ่อไสวก็สิมาตามให้กับปู่อีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ อือ บาดนี้สิบ่ให้พลาดครับ สิบ่ให้พลาดเพราะว่าพลาดมาสองงวด ที่บ่มาหาปู่นี่สองงวดพู้นเดะครับบ่ได้มา อ่า เป็นเดือน เป็นเดือนบ่ได้มาก็ถือว่าก็ดีคือกันครับชาวบ้านเพิ่นก็ได้กันทุกคนทุกคน อือ ก็อนุโมทนาบุญกับชาวบ้านเพิ่น เพิ่นก็เลย อ่า มีเห็นอิทธิฤทธิ์ของปู่ อือ ชาวบ้านก็เลยรวมกันเข้ามาครับ มาช่วยกันสร้างนะครับเนาะ ไปสิพาย่างเบิ่งจักคราวเด้อครับเด้อบัดนี้
อืม เบิ่งยางไปอะไรไล่ไล่ล่ะ
อืม
ระวังน้ำเลยล่ะ
<chuckles>
อืม
แต่ฝนนี่แหล้วสิย้อยใส่
เออ
บ่กล้าเข้ามานี่บ่ปู่
บ่บ่เข้ามาคือกัน
กล้าก็บ่เข้ามาคือกัน
บ่เข้ามา โอ้พวกก็ออกไม่ออกเขาจะว่าโอ้เขาจะบ่เข้ามาแล้วตัวได้หลายแล้วอย่างเดียวแล้ว
<laughs>